สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คาราบาวครับรอบ 2 เมื่อคืนนี้ พลิกล็อกมโหฬารนะครับ แมนยูโดนกริมสบี้ทีมลีก2เขี่ยตกรอบ แพ้ลูกโทษ 12 ประตูต่อ 11 ใน 90 นาทีผีก็โดนนำก่อน 2-0 ถึงจะไล่กลับมาเสมอแต่สุดท้ายแพ้อยู่ดีนะครับ แพ้คราวนี้ถือว่าเป็น new low ใหม่ในยุครูเบนอโมริม โอเค ถึงจะเป็นบอลถ้วย อาจจะอ้างว่าไม่ได้เน้นอะไรมากมาย แต่ในเมื่อแพ้ทีมในดิวิชั่นต่ำสุดแบบนี้เนี่ย แฟนผีรับไม่ได้ รูเบนอโมริมก็อาจจะอยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกันนะคาราบาวครับรอบ 2 นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนกริมสบี้ทาวน์ทีมลีก2นะครับ ดิวิชั่นต่ำสุดของฟุตบอลลีกอังกฤษนะรูเบนอโมริม rotation นะครับ ประตูอองเดโอนาน่าลงตัวจริงนัดแรก หลัง 3 คนก็มีแฮร์รี่แม็กควายเอเดนเฮเวนไทเลอร์เฟรดริกสัน จัดเด็กลง 2 คนนะวิงแบ็กใช้ดิโอโกดาโลกับแพทริกดอกูนะครับแดนกลางมีมาริโออูกาเต้มีคอบบี้เมนูเมนูลงนัดแรกนะส่วนแนวรุก 3 คนครับ หน้าซ้ายขวามาทุสคุนยากับอามัดเดียโลหน้าเป้าเป็นเบนจามินเชสโกนะครับเชสโกลงตัวจริงเป็นเกมแรกนะกริมสบี้ทีมเจ้าบ้านนั้นผลงานโอเคอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เขาอยู่ที่ 4 ลีก2เล่นไป 5 นัดในลีกยังไม่แพ้ใครนะครับกริมสบี้เนี่ยโคตาละฟิตเลย เล่นเร็วนะครับ press เร็วนะแล้วนักเตะนี่เขาใจสู้ไม่กลัวผีนะครับกริมสบี้เป็นทีมไม่กลัวผี ความขยันของนักเตะกริมสบี้เนี่ยทำให้แมนยูหนักใจนะครับ เพราะว่าโดนเร่งตลอดนะอองเดโอนาน่าก็ดูหล่นๆนะครับ ความจริงแมนยูเจอคู่แข่งที่คึกๆแบบนี้เนี่ยนะน่าจะพยายามเก็บบอลชัวร์ๆดึงเกมให้มันช้าลงก่อนนะครับ ค่อยๆเล่นนะ ไม่จำเป็นต้องไปรีบนะครับนะค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวก็ได้เปรียบถูกป่ะเพราะว่าตัวยังไงก็ดีกว่านะครับ แต่นี่ไปเล่นเร็วแลกกับเขาไง เข้าทางกริมสบี้เลยนะครับ แถมจังหวะโดนสวนเนี่ยวิงแบ็กลงไม่ทันด้วยคอบบี้เมนูช่วงหลังไม่ค่อยได้ลงนะครับ จังหวะจ่ายบอลก็เกินเกินอ่ะนะนาที 22 กริมสบี้ขึ้นนำ 1-0 จากชาลส์เวอร์นัมนะยิงยัดเสาแรกผ่านโอนาน่าเข้าไปนะครับเวอร์นัมยิงเฉียบขาดมากๆ ลูกนี้หลังผีประกบไม่ดีไทเลอร์เฟรดริกสันคุมห่างนะครับ ส่วนวิงแบ็กขวาดาโลนั้นไม่รู้อยู่ไหนนะครับแมนยูพอเสียก็พยายามดันเกมรุกขึ้นมา อามัดเดียโลยิงตรงตัวประตูคริสตี้พิมพ์ไปลูกหนึ่งนะครับ เบนเชสโกยิงติดบล็อกกองหลังก็พยายามอยู่ นาที 28 กริมสบี้ยิงเข้าไปอีกนะครับ คราวนี้คาเมรอนการ์ดเนอร์ซัดเข้าไปนะครับ ยิงอัดเอเดนเฮเวนเข้าไปแล้วนะ แต่ไม่ได้ประตูโดนจับแฮนด์บอลนะครับ ใช้แขนแต่งบอลก่อนนะ อย่างไรก็ตามครับอีก 2 นาทีต่อมากริมสบี้ได้ลูก 2 จริงๆนะครับชาลส์เบอร์นัมโยนจากซ้ายเข้ากลางนะครับ อองเดโอนาน่าเนี่ยออกมาตัดนะแต่ว่าเหวอนะครับออกมาไม่ถึงบอลนะโดนไทเดลวอร์เรนจิ้มเข้าไปง่ายๆเลย 2-0 กริมสบี้ ลูกนี้เนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าโอนาน่าหมดความมั่นใจนะครับหมดความมั่นใจ ออกมาจังหวะก็พลาดหมดเลยนะ ก่อนจบครึ่งแรกเบนจามินเชสโกมีโอกาสเอาคืนให้ผี2หนนะครับแต่ว่ายิงติดเซฟประตูคริสตี้พิมนะอีกทีหนึ่งโหม่งเต็มๆพิมก็ยังพุ่งเซฟได้นะครับครึ่งแรกกริมสบี้นำแมนยู2-0 ครึ่งหลังฝนเทลงมาอย่างหนักนะครับ แมนยูส่งแบรนด์เอมเบอร์โมกับบรูโน่ลงมาแทนแพทริกดอกูกับมานูเอลอูกาเต้ มัตไทส์เดลิกก็แทนไทเลอร์เฟรดริกสันนะ ฝั่งขวาเนี่ยอามัดเดียโลถอยลงมาเล่นวิงแบ็กนะครับตัวรุกก็ใช้เอมเบอร์โมไปนะครับนะเกมฝั่งขวาผีคึกคักขึ้นทันทีนะ เกมรุกแมนยูเริ่มจะมานะครับโดยชมครับนาที 63 บรูโน่เนี่ยซัดไกล ติดเซฟประตูคริสตี้พิม นะนาที 72กริมสบี้ยิงเข้านะครับ คาเมรอนการ์ดเนอร์หลุดไปยิงชิ่งเสาเข้าไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ประตูนะโดนจับล้ำหน้าไปก่อน นาที 75 กลายเป็นแมนยูไล่มา 2-1 เกมเปิดนะครับบรันเอมเบอร์โมเนี่ยลากเข้าไปยิงเสียบมุมอย่างสวยเลยยิงแม่นมากๆเลยนะครับ 2-1 ผีตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ นาที 82 รูเบนอโมริมส่งตัวรุกเพิ่มนะครับโจชัวเซิร์กซี่ลงมาแทนอามัด แมนยูพับสนามบุกและตีเสมอจนได้นะครับนาที 89 นะครับ แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยมงลูกเตะมุมที่เสาไกลเข้าไป แฟนแมนยูก็เฮแล้วครับโอเครอดตาย ไล่กลับมาเสมอ 2-2 นะ จบ 90 นาทีเสมอกันนะครับสกอร์2-2 ไม่มีต่อเวลานะครับยิงลูกโทษทันทีนะ ช่วงยิงลูกโทษเนี่ย แมนยูน่าจะชนะตั้งแต่ 5 คนแรกแล้วนะครับกริมสบี้เนี่ยพลาดก่อนนะคลาร์กโอดอร์คนที่ 3 ยิงไม่เข้านะครับโอนาน่าปัดชนคานนะ คนที่ 5 แมนยูมัทธิวส์คุนย่าถ้ายิงเข้านะครับถ้าคุนย่ายิงเข้าเนี่ยผีจะชนะลูกโทษ 5-4 แต่ ยิงไม่ดีนะครับ คุนย่ายิงไม่ดีเลยโดนคริสตี้พิมพ์เซฟนะครับมันไม่มุมแล้วก็ไม่แรงนะครับพิมพ์เซฟสบายๆนะ ก็เลยต้องดวล sudden death ต่อ ปรากฏยิงกันยาวนะครับรวมกันถึง 26 คนนะครับ มีวนรอบ 2 ด้วยนะ อองเดโอนาน่าเนี่ย น่าจะเซฟได้หลายครั้งนะครับ พุ่งถูกทางนะครับปัดโดนละ แต่ว่าปัดไม่ออกนะครับบอลปลิ้นเข้าอยู่ดีนะ เมื่อก่อนนี้โอนาน่าในมือแข็งแรงนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ สุดท้ายนะครับ แมนยูพลาดเอง แบรนด์เอมเบอร์โมนะครับซัดไปชนคานนะครับจบเลย เอมเบอร์โมยิงชนคานก็จบเลยนะครับเพราะดวล sudden death นะครับกริมสบี้ชนะลูกโทษ 12 ประตูต่อ 11 เขี่ยแมนยูตกแค่รอบ2นะ เป็นทีมพรีเมียร์ลีกทีมที่ 3 ต่อจากลีดส์กับซันเดอร์แลนด์ที่โดนทีมดิวิชั่นต่ำเขี่ยตกรอบนี้นะครับนะ หลังจากจบเกมโอ้โหบรรยากาศในสนามสุดยอดนะครับท่านผู้ชมครับแฟนบอลกริมสบี้กรูลงสนามมาเลยนะครับไหลทะลักกันลงมาเลย <laughs> ลงมาฉลองชัยชนะร่วมกับนักเตะของเขานะครับคนเต็มสนามไปหมดอ่ะ บรรยากาศเหมือนกับได้แชมป์บอลถ้วยหรือได้เลื่อนชั้นอะไรประมาณนี้นะครับ เฮกันลงมาเนี่ย <laughs> นักเตะก็หลบไม่ทันก็ต้องฉลองกันไปกับคนดูนี่แหละนะครับทีมดิวิชั่นต่ำทีมเล็กๆเนี่ย เขาก็จะมีอารมณ์ร่วมแบบนี้นะครับสนุกสนานกันเลยนะครับเป็นหนึ่งในวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรกริมสบี้ทาวน์นะครับกริมสบี้ทีมนี้ลงเล่นในลีกสูงสุดอังกฤษครั้งสุดท้ายตั้งแต่ฤดูกาล 1947-1948 โน่น นะครับ พวกเรายังเป็นวุ้นกันอยู่เลย <laughs> นักเตะกริมสบี้เนี่ยค่าตัวรวมกันทั้งทีมแค่ 3.1 ล้านปอนด์ ส่วนแมนยูนั้น 765 ล้านปอนด์นะครับกริมสบี้ไม่เคยได้แชมป์บอลถ้วยแม้แต่ถ้วยเดียวนะครับหมายถึงถ้วยหลักนะครับไม่เคยได้เลยนะ มีคนตามโซเชียลแค่ 189,000 คน ส่วนแมนยูนะครับคนตามโซเชียล 178.4 ล้านนะ แต่ว่าไอ้พวกตัวเลขทั้งหมดนี้เนี่ย ไม่มีผลกับเกมในสนามเมื่อคืนนี้เลยนะครับนะ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่แมนยูแพ้ทีมระดับดิวิชั่น 4 ในบอลถ้วยนะครับ หลังเกม กุนซือรูเบนอโมริมนะครับ ขอโทษแฟนบอลนะครับอโมริมออกมาขอโทษแฟนผีนะครับยอมรับว่ากริมสบี้เนี่ยสมควรชนะมากกว่า แมนยูเริ่มเกมแบบไม่มีสมาธิเล่นน่าผิดหวัง ไม่มีความดุดันเพรสก็ไม่อยู่นะครับโดนคู่แข่งกดดันตลอด ทั้งหมดมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับบางช่วงเหมือนกริมสบี้เล่นอยู่ทีมเดียวด้วยซ้ำอโมริมบอกว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ภายในซัมเมอร์เดียว แต่ทีมก็สมควรต้องชนะไม่ใช่เล่นได้แค่นี้ แน่นอนว่าแมนยูมีบางอย่างต้องปรับกันใหม่ตอนนี้ทำได้แค่มองไปข้างหน้าโฟกัสกับเกมต่อไปที่จะเจอกับเบิร์นลี่พยายามแก้ตัวใหม่ให้ดีที่สุดนี่คืออโมริมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการแพ้ต่อกริมสบี้นัดนี้เนี่ยทำให้รูเบนอโมริม กดดันสุดๆแล้วอะนะ เป็น new low ใหม่นะครับฤดูกาลนี้แมนยูเล่นไป3นัดรวมทุกถ้วยยังไม่ชนะใครเลยนะแฟนบอลก็ วิพากษ์วิจารณ์กันยับนะ แฟนผีมากมายนะครับนอกจากผิดหวังกับฟอร์มของทีมแล้วเนี่ยยังด่าอโมริมว่าขี้ขลาดนะครับ บอกอโมริม ขี้ขลาดไม่มีความเป็นผู้นำนะช่วงยิงลูกโทษเนี่ย ไม่กล้ามองสักลูกหนึ่ง เอาแต่ก้มหน้าก้มตานั่งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองนะครับอยู่ตรงซุ้มม้านั่งของโค้ชเนี่ย นั่งก้มหน้าก้มตานะครับไม่กล้ามองนะ หลายคนเรียกร้องให้ปลด บอกอโมริม ไม่นำทีมเลยนะไม่กระตุ้นลูกทีมเลยอะไรประมาณนี้นะครับนะ สื่ออังกฤษก็ไวนะครับท่านผู้ชมครับออกมาเล่นข่าวว่าที่กุนซือใหม่แมนยูทันทีนะ เขาบอกว่าถ้าแมนยูปลดอโมริมตอนนี้เนี่ยตัวเต็งที่จะมาแทนก็มีแกเรตเซาเกตนะครับมีไมเคิลคาริก โอลิเวอร์กลาสเนอร์รวมทั้งมอริซิโอโปเชตติโน โอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือคริสตัลพาเลสเนี่ยน่าสนใจที่สุดเลยนะครับนะ เก่งเลยนะครับคนนี้เนี่ยนะ ไม่ใช่แค่ทำทีมพาเลสคว้าแชมป์เอฟเอคัพเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขายังทำให้พาเลสเนี่ย เป็นทีมที่ แข็งแกร่ง แบบเป็นทีมนะครับสร้างทีมให้เป็นทีมได้สำเร็จนะมีมาตรฐานนะครับทีมเวิร์กสุดยอดไปเลยนะ แมนยูต้องการกุนซืออย่างกลาสเนอร์นี่แหละนะครับนะ แล้วก็ควรจะทำทุกอย่าง เพื่อดึงกลาสเนอร์เข้ามานะ ถ้าได้มาเนี่ย จบทันทีนะครับคือแมนยูชุดนี้เนี่ยตัวดีอยู่แล้วนะครับนะเหลือแค่จัดให้มันเป็นทีมที่ดีอ่ะซึ่งตรงนี้อโมริมทำไม่ได้ไง นะ จับตาเกมต่อไปนะครับซึ่งแมนยูจะเจอกับเบิร์นลี่นะครับในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้นะ ถ้าสมมุติว่าผียังไม่ชนะอีก ถ้าเอาชนะเบิร์นลี่ไม่ได้เนี่ย บอร์ดอาจจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ อาจจะต้องปลดอโมริม แล้วใช้เวลา2สัปดาห์ที่เบรกทีมชาติเนี่ย หากุนซือใหม่ เพราะช่วงเวลามันลงตัวกันพอดีนะครับนะเบรกทีมชาติ2สัปดาห์นะครับมีเวลาสำหรับความเปลี่ยนแปลงอยู่นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ย หลังจากเบรกทีมชาติแล้วกลับมาเนี่ยนะ แมนยูจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซี2นัดรวดนะครับ แล้วช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยต้องไปเยือนลิเวอร์พูลนะ มันจะไปกันใหญ่ไงใช่ไหมถ้าคิดจะเปลี่ยนก็ต้องกล้าตัดสินใจอ่ะนะ โอเคส่วนอีก3คู่เมื่อคืนนี้นะครับคาราบาวครับรอบ2เนี่ย เอเวอร์ตันเอาชนะแมนส์ฟิลด์ทีมลีกวัน 2-0 ฟูแล่มชนะบริสตอลซิตี้ทีมแชมเปี้ยนชิพ 2-0 นะครับไบรตันนี่ร้ายกาจมากบุกถล่มออกซฟอร์ดทีมแชมเปี้ยนชิพ6-0นะครับ ยิง 6-0 นอกบ้านนะไบรตันนี่ส่งสำรองลงเพียบเลย แต่ก็ยังชนะถล่มทลายนะครับ ส่วนรอบ3คาราบาวครับประกบคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตบอกเฉพาะคู่ที่ทีมพรีเมียร์ลีกลงเตะเพราะมันเยอะเหลือเกินนะครับ นิวคาสเซิลแชมป์เก่าเจอกับแบรดฟอร์ดทีมลีกวันนะครับ ลิเวอร์พูลรองแชมป์เก่าจะเล่นในบ้านพบกับเซาท์แฮมป์ตันทีมแชมเปี้ยนชิพนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนฮัดเดอร์สฟิลด์ทีมลีกวันนะครับ อาร์เซนอลไปเยือนพอร์ตเวลลีกวันเหมือนกัน เชลซีก็ไปเยือนลิงคอนนะครับทีมลีกวัน พรีเมียร์ลีกจะเจอกันเอง2คู่นะครับวูฟพบกับเอเวอร์ตันเบรนท์ฟอร์ดเจอแอสตันวิลล่านอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเจ้าป่าไปเยือนสวอนซีทีมแชมเปี้ยนชิพสเปอร์สเจอกับดอนคาสเตอร์ลีกวันนะครับฟูแล่มพบกับเคมบริดจ์เคมบริดจ์นี่เป็นทีมลีก2นะครับไบรตันเยือนบาร์นสลีย์ทีมลีกวัน คริสตัลพาเลสเปิดศึกลอนดอนดาร์บี้กับมิลวอลทีมแชมเปี้ยนชิพคู่นี้โอ้โหไฟแลบแน่นอนนะครับพาเลสกับมิลวอลเนี่ย เบิร์นลี่เจอกับคาร์ดิฟทีมลีกวัน ส่วนกริมสบี้ ผู้ปราบผีนะครับ <laughs> รอบหน้าจะต้องไปเยือนเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับเวนส์เดย์นั้นรอบ2เนี่ยยิงลูกโทษเขี่ยลีดส์ตกรอบนะครับเพราะฉะนั้นพลิกกับพลิกมาเจอกันนะครับ คาราบาวครับรอบ 3 แข่งกัน 2 สัปดาห์นะครับ 16 กับ 17 กันยาแล้วก็ 23 กับ 24 กันยายนนะ โอเคนั่นคือเรื่องของคาราบาวครับนะครับ ส่วนคืนนี้ คืนวันพฤหัสที่ 28 สิงหานะครับ จะมีการจับสลาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบบอลลีก 36 ทีมนะ ปีนี้ย้ำว่าทีมอังกฤษได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีก 6 ทีมนะครับ ลิเวอร์พูลแมนซิตี้นะเชลซีอาร์เซนอลสเปอร์สและนิวคาสเซิลนะครับ คืนนี้จะได้รู้กันว่าทีมไหนจะเจอใครบ้างนะครับใน 8 นัด ของรอบบอลลีกนะครับ พรุ่งนี้เรามาคุยกัน วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ย YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ